rurakphasathai
ตอนหน้าบานเป็นกระด้งหน้าบวมเป็นกะโล่
เมื่อเช้านี้ใจดีเจอคุณยายคนหนึ่งหกล้ม ใจดีวิ่งไปช่วยเก็บของให้ คุณยายชมว่าใจดีเป็นเด็กดี มีน้ำใจกับคนแก่ ใจดียิ้มหน้าบานเลยค่ะ
หน้าบานเป็นกระด้งเลยเหรอ
เอ๊ะกระด้งนี่เป็นยังไงหรือครับพี่พศ
กระด้งเป็นภาชนะสารลักษณะแบนกลมใจดีหน้าบานแต่พี่พศหน้าบวม
อ้าว ทำไมหน้าบวมล่ะคะ
พี่ปวดฟันหน้าบวมเป็นกะโล่เลย
อ้าวทำไมไม่พูดว่าหน้าบวมเป็นกระด้งด้วยล่ะครับ
ต้องพูดเปรียบว่าหน้าบวมเป็นกะโล่เพราะกะโล่รูปแป้นปากคลุ่มเขาจึงเปรียบว่าหน้าบวมเป็นกะโล่ส่วนกระด้งแบนกลมเขาจึงเปรียบว่าหน้าบานเป็นกระด้งเราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง